สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆ แม่ๆ แล้วก็บรรดา FC ฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ภูตะลึงคาเฟ่ จังหวัดนครนายก นานๆฮะ จะได้มีโอกาสมาแบบนี้สักที เมื่อก่อนผมมาประจำนะแบบนี้ฮะ หยุดตรงกับแฟนไม่ได้เลยฮะ <laughs> อันนี้คือวิธีปกติของผมนะฮะ วิธีการใช้ชีวิตปกติฮะนะฮะ ให้ดูบรรยากาศนะฮะโอ้โห อากาศดีมาก อากาศดีมาก หน้าฝนนะครับหน้าฝนครับ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมาก พื้นที่กว้าง พื้นที่กว้าง นี่ฮะ นี่ฮะ ส่วนที่สั่งกาแฟจะเป็นตรงนี้ฮะนี่ ภูตะลึงคาเฟ่ and Coffee นี่ฮะนี่ฮะ อากาศดีบอกเลยว่า มาช่วงนี้อากาศดี วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์มาได้นะครับ ภูตะลึงคาเฟ่นครนายก ใกล้กรุงเทพมหานครแล้วก็สมุทรปราการนะ ยิ่งใครอยู่รังสิตนครนายกนี่อย่างใกล้เลยครับเนี่ย บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากเลยครับ คือ วันนี้น่าจะไปประมาณ3ที่วันนี้นะครับ ที่วางแผนไว้ ที่สุดท้ายก็น่าจะแวะที่รังสิตก่อนที่จะเข้าบ้าน เพราะว่ามีแผนจะมา หลายครั้งแล้ว มีแผนจะเดินทางมานครนายกหลายครั้งแล้ว อันนี้คือ <laughs> ก็เกือบจะไม่ได้มานะ ก็เกือบจะไม่ได้แต่ก็ได้มาฮะ ขอบคุณเวลาขอบคุณ ต้องขอบคุณช่วงเวลา นี่ฮะ บรรยากาศดีมาก ภูตะลึงคาเฟ่ นี่ฮะ ภูเขา เนี่ยบรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมาก นะครับบรรยากาศดีมาก กว้างขวาง มีคนขึ้นไปข้างบนนู่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นพาไปเก็บบรรยากาศนะครับ นี่บรรยากาศด้านบนนะครับ จะเห็นภูเขาฮะ เขาก็จะขุดร่องน้ำนะเนี่ย เขาขุดเป็นร่องน้ำไม่ใช่ร่องน้ำเป็น บึง สมชื่อนะ ภูก็มาจากภูเขา ตะลึงก็น่าจะตะลึงจากความเป็นธรรมชาตินะ โอ้ดีดีครับดีดีต่อใจมากฮะ นี่ฮะโอ้ยพามาดู ความเป็นธรรมชาตินะวันนี้ฮะ วันนี้ช่องนี้อร่อยแน่พามา ดูคาเฟ่แถวนครนายกนะครับภูตะลึงคาเฟ่ฮะ แดดเริ่มมาแล้วฮะ มาถึงแล้วแล้วก็สั่งกาแฟ2แก้วครับ black coffee ไม่หวานเหมือนเดิม มีคนอยากกินเค้กอะไรนะ เค้กทุเรียนไม่เห็นเหลืองเลยอ่ะ
ไม่มีเพราะว่าหมดหน้าทุเรียน
อ้าว อันนี้อะไร
อันนี้เค้กมะพร้าว
เอาว่าแล้วทำไมสีขาวเราจะถามว่าเค้กทุเรียนอะไรทำไมสีขาว
เขาบอกไม่มีเพราะว่ามันหมดเทศกาลทุเรียนแล้ว
อ๋อ เขาไม่สั่งทุเรียนแล้วดูมาทำอ่ะ
ใช่มันหายาก
เห็นแค่มือพอนะครับคนนี้เห็นแค่มือพอ <laughs> เห็นแค่มือพอ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปอ่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องนี้อร่อยแน่ด้วยนะครับ วันนี้มาที่ภูตะลึงคาเฟ่นครนายกครับ
จะเอาช้อนหรือพลั่วเขาเรียกอะไร
อะ
ที่ปลูกต้นไม้เขาเรียกอะไร
โอ้ยเขาเรียก พลั่วพลั่ว
เออนี่ไง
จะเอาช้อนหรือพลั่ว
พลั่ว
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม